สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของชูใจนะคะ ตอนนี้ <laughs> ชูใจรู้งานค่ะ รอป้าเจี๊ยบหน้าประตูเลยนะคะ อ่า อ้าว มีการรอป้าเจี๊ยบด้วยค่ะ วันนี้ก็ เอ่อ ของมาเยอะเหมือนเดิมนะคะ อ่า นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราทุกคนนะคะช่วยกันยกของ เอ่อ ลงจากรถป้าเจี๊ยบให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ <laughs> นักชูก็มีความ รออย่างกระวนกระวายใจพอสมควรนะคะ วันนี้คงมีแอบงงอะค่ะ เพราะว่าปกติคือป้าเจี๊ยบ มาถึงก็จะมาป้อนมาอะไรให้นะคะ วันนี้แบบ อ่า เป็นผู้รอที่ดีนะคะ <laughs> รอแล้วรออีกไม่ไปไหนเลยนะคะ
ทีก็ยาวเลยนะลูกทีหน้าเลยนะ หนึ่งเลยนะ หน้าเลย
เตาด้วยนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เอาเตาถ่านไว้จานจานจาน
อ๋อ
จานจานหินจานหินว่าเราได้โชว์
ที่มาบาร์บีคิวใช่ไหมคะ นี่กางเกงค่ะ ดูแป๊บนึง
ให้ฝรั่งเขาป้อนจะได้เป็นมิตรกัน
วันนี้เครื่องครัวก็มาค่ะ อันนี้ข้าวหลามนะคะ เสียชู อันนี้ของฝากนะคะ
ใส่ละใส่ใส่ละชูใส่ละเอาสะกิดสะกิดอ๋อสะกิด ไงลูก ทำไมไม่ยากดีอ่ะเขาอ่ะเขาไม่ป้อนมะพร้าวหนูเหรอ อืม
ผู้ชาย
อ่ะจริงอ่ะ
คนชาย ทุกคนเลยอะ
ถึงมาป้อนก็ไม่ชอบ เหรอ
พอเสร็จเขาก็
เอาเอาของออกก่อนเราจะผูกเอาของออกก่อน
ไปหมดเลย
ไม่ชอบทุกคนเลยเหรอที่เป็นผู้ชายอ่ะวันนั้นก็ยังเล่นกับบอยเลย วันนั้นยังเล่นกับบอยเลย หรือว่าชอบคนเสื้อแดง
ไอไม่เท่าไหร่ฮะแต่ว่าปลาไม่
เหรอ บอยใส่เสื้อแดงสวย ให้เขากินเองไงเดี๋ยวเดี๋ยวผูกให้เขากินเองไงเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาป้อนเขา
ใช่แต่พ่อควานมีเชือกใช่ไหมคุณน่ะ
มีเชือก เชือกผูก เดี๋ยวสิลูก
เหยียบแตก
ก็ไม่ต้องเหยียบ
ใจเย็นเลยนะชูนะ
สมมติสมมติเราผูกเนี้ยให้เขาหยิบเองอ่ะ
อ่าป้าเจี๊ยบบอกว่าน้องชูโตพอที่จะต้องหยิบเองแล้วนะคะ
เองโตแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว
เอาหยิบเอง
เราก็จะเห็นของฝากอยู่เต็มหน้าบ้านเลยนะคะ
ถ้าทำไม่ได้กินเลยนะแทำ
แม่แทมแต่รอแป๊บหนึ่งนะลูก
มันก็เอาหัดทำเลยไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่น้ำปลาร้าแต่มีใส่ถั่วถึงจะอร่อย ถั่วฝักยาวทำแบบทำทำแบบ เห็นไหมเขาก็กินเองได้โธ่ หนูก็กินเองเป็น อืม เนี่ยเห็นไหมก็กินมันก็เลอะเป็นธรรมดาเหมือนเด็กอ่ะเด็กน้อย เดี๋ยวเขาก็หยิบกินเอง อืม หยิบกินเองเลยหยิบหลายชิ้นเลยนะ
แข็งอย่างเงี้ย เขาอยากกินแต่ว่า
ยกเว้นอ้อยอ้อยแข็งเนาะ
เขาอยากกินแต่ว่าเขากินไม่ได้ฟัน
อ้อยฟักทองเงี้ยค่ะที่เขา กินไม่ได้วันนั้นพี่ควานบอกว่ากินได้ก็เลยจัดบุฟเฟ่ให้เขา
ฟักทองก็ไม่ต้องให้เขาเขากินไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยแตงโมอ่ะแตงโมให้เขา มันต้องผ่าเปลือกให้เขาไหม
ของคุณยายเต่าไม่ต้องก็ได้ค่ะแตงโมเขาก็กินได้เป็นลูกๆเลยใช่ไหมคะพ่อควาน
สองลูกเลยนะโชว์
<laughs>
สองลูกห้าสิบเลยนะ
กินแตงโมท้องไม่อืดแล้วค่ะน้ำเยอะ
น้ำเยอะ
<laughs> อ่า
อ่ะหัดกิน
อ่า
หัดกินหัดกินหัดกิน
มะพร้าวไปแล้วนะคะเมื่อกี้หนึ่งถุงใหญ่ อุ๊ยอะไรอะไร <laughs> อะไรที่ชูคุ้นเคย
กินอะไรอ่ะให้ดูซิเขาจะกินอะไร มาดูใกล้ๆเขาจะกินแตงโมหรือกินมะมะพร้าวก็ยังชอบมะพร้าวอยู่
ใช่ค่ะมะพร้าวก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของชูนะคะ
เออเอาอย่างเงี้ยให้หัดหัดกินเอง
เอออย่างนี้
หัดกินเอง
<laughs> อย่างนี้ก็ลดแบบเวลาเฝ้าของชูไปได้เยอะเลยค่ะ
เออ ไม่ต้องนี่แหละ ยังไงเขาคงไม่ดึงไปฝากฝากคนนู้นได้นะ
<laughs> อุ้ยลวง
ไก่เขาไก่
ไก่อย่าไปกินของชู
อ่ะไก่เอาเอานี้ให้ไก่อ่ะ
อ่ะ
จะได้มากวนเรา
เอาละค่ะ
อร่อยเหรอ
ทนความเรียกร้องของ <laughs> แม่แทมมี่ไม่ได้นะคะป้าเจี๊ยบก็ ใจดีป้อนลำไยนะคะกินของแพงกันทั้งบ้านเลยนะคะ
อ่ะ อ๋อกินนมกินนม
อาแทมมี่อยู่นิ่งๆลูก อืม
นั่นคือกินนมเหรอ
ป้าเจี๊ยบคะน้องน้องธันวาเขาเกิดวันที่อะไรคะ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ๋อ
เทวลิตยี่แปด
อ๋อเขาก็ไล่เลี่ยกัน
แต่เขาก็ไม่ได้สนิทกันเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะตัดยังไง
อ๋อ
เขาอยู่คนละมุมหมดเลย
ค่ะ พี่ชูก็กินนมโชว์เลยนะคะ หันหน้ามารอเลยนะคะ <laughs> คนนี้ยังไงก็ไว้ใจได้ <laughs> แต่เวลาแบบขับรถออกไปต้องระวังกระบะนิดนึง
อันนั้นไว้ใจไม่ได้เลยเก็บสวยตลอดเลย เขาดูอีกของไอ้ใกล้ตัวใหญ่จริงๆเลย
ค่ะ
ใหญ่กว่าไม้แทมเยอะเลย
ใช่ค่ะ หวั่นว่าถ้าเขามีลูกอีกอะค่ะป้าเจี๊ยบน่าจะใหญ่กว่านี้แน่เลยอะค่ะ
หัวเขาใหญ่งวงเขาใหญ่มากเลย อ๋อมีแก้มอ๋อกินลำไยแก้มแก้มใบตองมันหวานไปเหรอป้าดุยอะ หวานเกินเหรอแสบคอเหรอ กินแก้มเนี่ย
สุขใจกันไปนะคะ
เออป้าดุยนี่แปลกดี อ่ะกินใบตองอีก
เอา <laughs> แกล้มกันไปนะคะ
เนี่ยป้าดุยฉลาดเนอะมันจะหวานเกินไง นี่ก็มีแก้ม
อ่า
เขาจะรู้สึกไหมเนี่ยลูกมันขนาดนี้
<laughs> แต่ว่ามันหวานนะคะป้าเจี๊ยบเขาน่าจะเนี่ยค่ะ
หวาน คงนึกว่าเม็ดอะไรเข้าไปในปากหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ของชอบของชอบ
อืมน่ะน่ะน่ะนะ
เอาละค่ะ <laughs>
อืม เนี่ย
กินแกล้มกันไปนะคะ
มีแก้ม
ยืนรอจนเมื่อยอะ <laughs> ป้าดุยนี่ขวัญใจพี่เจนนะคะ
เลดี้ดุย
<laughs> เลดี้ดุย
เจนจองแล้ว ขอคอย่าจองได้แล้ว
อ๋อค่ะสรุปก็ได้วันที่หนึ่งใช่ไหมคะป้าเจี๊ยบ
หนึ่ง สามเอ็ดเต็ม
อืม กี่คืนคะป้าเจี๊ยบ
คนเดียว
คืนเดียว แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ได้มาเมืองกาญ ก็แวะมาหาป้าเจี๊ยบพี่เจนนะคะ น้องชูใจได้นะคะ
ทะหมูทะ
อ๋อหมูกระทะค่ะ <laughs> หมูกระทะหมูย่างนะคะ
จะรีวิวหมูกระทะ
<laughs> มีตอนนี้ป้าเจี๊ยบเตรียมเตาไว้ให้แล้วนะคะ มีมีทั้งแบบแบบย่างแล้วก็แบบเตาถ่านนะคะ
หมดแล้วตามชอบ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงเปิดครัวสุดชุลมุนของคนเลี้ยงช้างนะคะเราก็ได้รับความเมตตาจากเชฟกิติมศักดิ์นะคะ
มาตำกระเทียมคลุก ก็เอา ไอ้ น้ำมะนาว น้ำมะนาวเอามะนาว
จังหวัด
เอานี่ก่อนก่อนไม่ต้องละลาย
นนทบุรีนะคะ ท่านก็ได้มาสอนสูตรปรุงรสส้มตำนะคะโดยที่เราไม่ต้องใส่ผงชูรสกันนะคะ
ก็เอาไอ้นี่ ชอบขนาดไหนเอาช้อนสองช้อนโต๊ะ ก็เดินยกดูของกันได้ ที่บ้านแค่ช้อนชาก็หวานแล้ว
ขั้นตอนแรกนะคะพ่อควานก็ใส่ พริกนะคะ ลงไป แล้วก็จะมีกระเทียมอีกสองกลีบนะคะ อันนี้นะคะ
มืออาชีพเลย
อืม ตำ มันไม่ต้องแตกมาก
นะคะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ใคร ชอบหวานก็ประมาณช้อนโต๊ะพอแล้ว
ค่ะ
สองช้อนโต๊ะช้อนทำไมมันแบนจัง ประมาณสองช้อนโต๊ะ อ่ะอ่ะ ตำตำลงไปเนี่ยเออคุกคุกอ่ะที่เขาคนคนคุกคุกกันเนี่ย
เชฟ
ค่ะ
เออแม่ค้ามืออาชีพแบบเขาจะคุกคุกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ใส่มะเขือหั่นมะ หั่นมะเขือนี่มัน ลูกเล็กก็ไม่ต้องหั่นมาก
ตอนแรกป้าเจี๊ยบว่าจะสอนเฉยๆนะคะต้องลงมือมาช่วย
ไม่ได้ละ
<laughs> วันนี้จะตำแบบส้มตำถั่วใช่ไหมคะป้าเจี๊ยบ
ส้มตำไทย
ตำไทยใส่ถั่วค่ะ
นี่สุดยอดละ
อืม จ้า
โอ้น่ากินมากเลย
ที่ยังใส่ต้องใช้หมดลูกเลยล่ะ ลูกเล็ก ใส่ได้ไม่เป็นไรออร์แกนิก
เชฟแดนไกลนะคะ เชฟเอ่ออาจารย์เชฟมาไม่พอนะคะขนวัตถุดิบมาให้ด้วย
อ่ะคนๆไป
ครัวบ้านๆนะคะ <laughs> ของคนเลี้ยงช้างค่ะ
นี่ก็อร่อย
จำไว้นะพ่อควาน
ประมาณเนี้ยอืมปลาร้าไม่ใส่เพราะว่าเราต้องตำไทย
<laughs> ค่ะ
อ่ะ ลองดูลองดูอันนี้ขั้นทดลองขั้นทดลอง
ลองนะคะ
เขาเรียกเหมือนยำมานะมันไม่เหมือนตำเหมือนยำยำ
ใช่ใช่ค่ะ อารมณ์แบบยำ
เอามาคลุก
ลองชิมว่ารสชาติอยากได้เปรี้ยวอยากได้เค็มอยากได้อะไรก็เติมตอนเนี้ย
อ่า
ไอ้น้ำตาล
โอ้น้ำยัง
อุ๊ยแต่น่า
มาละลาย
มีเลย
ทานมากเลยอ่ะ
แล้วน้ำตาลมาละลายแล้วเออลองชิมก่อนชอบรสชาตินี้ไหมจะเติมอะไรไหมต้องชิมน้ำมันก่อน
หอมเลย
นะ จะเอาหวานจะเอาเค็มอะไรอีกไหม
เพิ่มอะไรไหมคะ
ไม่ก็รสชาติตัวเองชอบอ่ะ
อะไร
อร่อยอร่อยอยู่เดี๋ยว
อ่ะ
จะชอบเค็ม
ต้องใส่ใส่น้ำปลานิดนึง
อ่า
อ่าก็น่ะอาศัยไว้เองเดี๋ยวเค็มเออต้องแล้วแต่รสลิ้นของคนไง
อ่า ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อย
ความความเผ็ด
อะไร
ไม่ต้องใส่นั่นเลยนะผงชูรสเลย
อ่า
อ่าโอเคแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าน้ำน้ำปรุงนัวอยู่แล้ว
อ่า
แซ่บแซ่บ
นะคะ
นัวนัวเออนี่แหละ
แซ่บสุดแล้ววันนี้
ที่บ้านที่บ้านนะชอบ
วันนี้แซ่บสุดแล้ว
แซ่บสุดเลยวันนี้
อืม
อ๋อ แสดงว่าคุณน่ะไม่ชอบตำปลาร้า
ฉันน่ะตำไทยอ่ะฉันชอบ
แล้ว เอออ่าเดี๋ยวมีทีเด็ดอีกไอ้น้ำตาลปี๊บละลายกับไอ้ตัวพุ่งน้ำนี้ก่อน
อ๋อ
โอ้อร่อยเลยเนี่ย
นี่ที่บ้านก็ทำแบบนี้แหละ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มะนาวมาก
ชิมได้คุณ ชิมก่อน
ชิมก่อนอ่ะชิมก่อนอ่ะ มันขึ้นนะ เป็นไง ดี
อร่อยเลย
ดีกว่าทุกครั้งเลย
ดีเลย อร่อยอร่อย
แสดงว่าพ่อควานน่ะไม่ชอบกินปลาร้าไม่ชอบตำปลาร้า
เอาเหรอไปใส่น้ำปลาร้ามันก็เค็มลงไปอีกไงเพราะว่าเรามีใส่น้ำปลาด้วยไงแล้วก็ในน้ำไอ้เนี่ยมันมีมี
เหมือนตำไทยที่ซื้อในร้านน่ะนะเหมือนกันเลย <laughs> อย่างนี้แหละ
แต่เราไม่ใส่ผงชูรสไง
อ่า
ครับ
ต้องให้คนแบบ
แล้วเราไม่ใส่กุ้งแห้งด้วยเราจะรู้วันนั้นเราจะใส่ปลาจากเขื่อนสิรินธร
เทเลยนะ
อ่าป้าเจี๊ยบบอกว่าจะ
มีโรย
มีปลาจากเขื่อน <laughs> มาไกล
จากเขื่อนสิรินธร
ยอดเลยวันนี้
มาไกลมากเลยนะคะวัตถุดิบแต่ละอย่าง อ่า
วันนี้ขายได้แล้วนะวันนี้
ต้องถ่ายรูปไหมต้องถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวได้ค่ะป้าเจี๊ยบเดี๋ยวถ่ายก็ได้ค่ะเดี๋ยวบันทึกวิดีโอเสร็จก่อนก็ได้
อืม
วันนี้ขายได้เลยนะวันนี้ อร่อยวันนี้
นี่ไง
โอ้ยน่ากินนะ
อย่างนี้แหละที่บ้านกินแบบนี้
อ๋อ
ทำกินคนเดียวก็ประมาณนี้
โอ้โห
แต่ละใครชอบเปรี้ยวหวานยังไง
เอ้ย
อ่ะ
ร้องกรี๊ดเลยป้ากวาง
นี่แหละจำสูตรไว้แล้วกัน
จำได้ใช่ไหมว่า
จำได้
ประมาณนี้แหละเราชิมก่อนไงถ้าเราอยากจะเค็มแล้วก็เติมเค็มไปอย่าเพิ่งเขาจะไม่
วัตถุดิบใส่อะไร
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมก่อนนิดนึง
ค่ะนี่ก็จะเป็นเอ่อ เมนูตำไทยนะคะแล้วก็ ข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะของพ่อควานกับแม่หวานที่ป้าเจี๊ยบท่านเมตตา แบ่งสูตรให้นะคะ แล้วก็มีคนนี้ด้วยคนนี้มาทำอะไร และวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ครอบครัวของพวกเรานะคะมีความสุขกันมากๆนะคะด้วยความรักด้วยความเมตตาจากป้าเจี๊ยบนะคะตอนนี้น้องชูก็ได้กินผลไม้ที่ป้าเจี๊ยบซื้อมาให้อย่างอิ่มและเขาก็หลับไปอย่างสบายแล้วนะคะทั้งคนแล้วก็ช้างนะคะมีความสุขกันมากๆเลยค่ะก็ขอให้ชีวิตป้าเจี๊ยบนะคะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆพบเจอแต่ความมงคลพบเจอแต่คนดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ป้าเจี๊ยบแล้วก็บุคคลอันเป็นที่รักนะคะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็ มีแต่โชคลาภแล้วก็วาสนานะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวของน้องชูใจก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ